ครับสวัสดีครับ ด้านหลังของผมนี่นะครับก็คือ โครงสร้างทางยกระดับของ โครงการรถไฟทางคู่นะครับ ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยผมยืนอยู่ใกล้ๆกับ คลองชลประทานชัยนาทป่าสักนะครับ ตรงนี้ balance Cantilever Bridge BC3 นะครับ เมื่อข้ามจากฝั่งโน้นมาฝั่งนี้เนี่ยนะครับ คือผมเองอ่ะส่วนใหญ่ผมจะมาหยุดจุดโน้นนะครับ ผมเนี่ยส่วนใหญ่จะมาหยุดอยู่ตรงฝั่งโน้น เนื่องจากอะไรนะครับ จากฝั่งโน้นมาถึงฝั่งนี้เนี่ยนะครับ มันต้องขับรถอ้อมไปไกลมากเลย อาจจะเป็นประมาณสัก 4-5 กิโลนะครับ เพราะว่าต้องอ้อมตามลำน้ำแล้วไปข้ามสะพานแล้วก็วนกลับมานะครับ ซึ่งถนนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าวันนี้ผมก็เดินทางข้ามมาตรงจุดนี้นะครับ ซึ่งเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่จะมุ่งไปที่โคกกระเทียมเนี่ยนะครับ ด้านหลังผมเนี่ยก็จะเป็นส่วนของโครงสร้างยกระดับแบบนี้นะครับ หลังจากที่ข้ามลำน้ำ ลดหลั่นลงมาก็จะ วิ่งลงไปตรงจุดโน้นที่เป็น transition ระหว่าง ตัวโครงสร้างแล้วก็ ตัวพื้นทางนะครับ ตรงนั้นก็มีการทำตัว transition wall อยู่นะครับ transition abutment นะครับ ตรงนี้เองครับผมเอง เห็นความเขียวขจีของ ท้องไร่ท้องนาเนี่ยนะ แล้วก็เห็นงานก่อสร้างด้วย แล้วผมก็ imagine ไปว่าถ้าสมมุติว่ามี ผู้โดยสารเนี่ยได้วิ่ง มาบนเส้นทางนี้แล้วเนี่ยจะได้เห็น เส้นทางธรรมชาตินะครับ ที่ วิ่งไป ในท้องทุ่งนะครับ เราจะเห็นธรรมชาติของสีเขียวจากท้องทุ่งนะครับ ผมเองก็มีความ ดีใจที่เห็นสีเขียวนะครับ แต่ในความเห็นสีเขียวนี้ด้วยความที่ผม ครอบครัวของผมเป็นชาวนามาตั้งแต่เด็กนะครับ ชาวนาเนี่ยโชคร้ายนะครับ ไม่รวยนะครับ ทำนาไม่รวยนะครับ ไม่ทราบว่าทำไมถึงไม่รวย เนื่องจากว่า เรื่องค่าปุ๋ยค่ายาเนี่ยมันสูงมากกว่าราคาของข้าวนะครับ ซึ่งทำให้ ผมมองดูแล้วเนี่ยมันสวยงามก็จริงนะ แต่มันแฝงด้วยนัยยะ ที่ผมทราบเพราะว่าพี่สาวของผมเนี่ยก็ทำนาอยู่ที่อยุธยาเหมือนกัน ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาจะเลิกทำนาแล้ว เพราะว่า มันไม่คุ้มทุนนะครับ ผมก็เคยคุยกับทางบ้านผมเหมือนกันว่าถ้าเราไม่ทำนา นะครับ จะดีกว่าทำนา เพราะว่าถ้าทำแล้วมันขาดทุนน่ะ เราจะทำมาทำไม ซึ่ง จังหวัดอยุธยาบ้านผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ โชคร้ายนิดนึงนะครับ เพราะเป็นที่รับน้ำเป็นแก้มลิงนะครับ ถ้าสมมุติเราปลูก ไม้ผลนะครับ ไม้ยืนต้นนะครับ ไม่นานนะ5 ปี 10 ปีเนี่ยนะครับ น้ำมันจะมาท่วมใหญ่ครั้งหนึ่งประมาณ4 เดือน 5 เดือนนะ แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะ รักษาต้นไม้เหล่านั้นไว้ได้นะ มันก็จะตายนะครับ ไม้ผลหรือไม้ยืนต้นเนี่ย มันต้องเป็นที่ดอนนะครับ ที่ที่ไม่น้ำท่วม ที่ที่ไม่มีน้ำท่วมนะครับ คือเรื่องการทำนาเนี่ย ผมไม่ทราบรากเหง้าของ วงจรนี้นะครับว่า เราทำนาแล้วเนี่ย1 ไร่อะเรามีกำไร 1,000 บาท แต่ที่นาของเราเนี่ยนะครับมันต้องใช้มหาศาลเลยนะครับ ที่จะได้เงินเป็นแสนนะบอกว่า100 ไร่นะครับ ทำนา100 ไร่เนี่ยครับ คิดดูสิครับว่าคุณจะเอาที่ไหน100 ไร่ นะครับ ทุกวันนี้เนี่ยที่ดินเนี่ยมันแพงมากๆเลยนะครับ ผมเองก็ไม่มีปัญญาหรอกครับ ที่จะซื้อที่เยอะขนาดนั้นแล้วทำนา100 ไร่ มันคงเหนื่อยมากนะครับ แค่บางทีก็เห็นเกษตรกรเนี่ยนะครับทำนาด้วยความตั้งใจนะครับทำนาด้วยความวิริยะอุตสาหะนะครับ แต่ผลตอบรับนะครับ มัน ผมว่าเราทำนาเนี่ยเอาไว้รับประทานนะ แต่ผมไม่รู้ว่าเงินเนี่ยมันหาได้จากไหนบ้างนะครับ ยุคปัจจุบันเนี่ยมันมีการหาเงินได้หลายรูปแบบ แต่เกษตรกรรมเนี่ยต้องมีเอาไว้เพราะความยั่งยืนคือการกินนะครับ เราต้องมีอาหาร แต่ว่าการขายเนี่ยส่วนใหญ่ทุกคนต้องการคือเงินนะครับ แต่เงินน่ะเราต้องไปหาด้วยวิธีอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรับจ้าง ไม่ว่าจะเป็น อาชีพต่างๆนะครับ ที่จะหาเงินนะครับ แต่ส่วนเกษตรกรรมเนี่ย ผมว่าถ้าเราทำแล้วเนี่ย เรารู้สึกว่าเรา แย่ลง คงจื้อเคยบอกไว้ว่า ถ้าอยากเจริญรุ่งเรืองต้องปลูกฝังเรื่องการศึกษาก่อนนะครับ ในสมัยโบราณ ประเทศจีนเนี่ยนะครับ การที่จะเป็นขุนนางอะไรต่างๆเนี่ย ก็ต้องมีการศึกษาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น การศึกษาเป็นสิ่งสำคัญนะครับ แต่ว่าการศึกษาเนี่ย มันก็ต้องมีความวิริยะอุตสาหะด้วยนะครับ ผมบอกทุกวันนี้นะครับ ผมทำงานเนี่ยนะครับ เหนื่อยมากเลยนะครับ ในงานก่อสร้างเนี่ยเหนื่อยมากๆเลย ส่วนงานอื่นๆก็มีความเหนื่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานเอกสารงานอะไรก็เหนื่อยกันไปนะครับ แต่ทุกคนต้องหาจุดที่ตัวเองชอบให้เจอว่าทำแล้วมีความสุข ทำแล้ว มันใช่ในสิ่งที่เราทำนะครับ ก็ทำ ทุกวันนี้ผมไม่รู้ว่าผมทำเนี่ยมันเป็นอาชีพหรือเปล่า เพราะผมทำด้วยความชอบ ทำด้วยความรักนะครับ โดยไม่หวังผลว่าผมต้องทำแล้วผมต้องได้กำไรนะครับ ผมทำงานแล้วได้เงินเดือนของผมเนี่ย ผมก็เก็บทั้งหมด 100% ผมกินนิดหน่อยนะครับ ผมกินน้อยมากๆ ผมประหยัดมากๆเลย ไอ้สิ่งที่มันเป็นส่วน ที่จำเป็นต้องใช้อย่างเช่น รถยนต์น้ำมัน ค่าโทรศัพท์เนี่ยครับก็พยายามจัดสรร เพราะปีปีหนึ่งเนี่ยนะครับ ผมจะมีค่าประกันรถยนต์นะครับ มีค่าประกันชีวิต ที่ผมต้องจ่ายนะครับ ค่าไฟค่าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าจะจัดสรรนะครับ ตาม